ครับหัวข้อในเรื่องของการสร้างกลุ่มเรียนของนักศึกษานะครับ อาจจะยกตัวอย่างนะครับสักหนึ่งรายวิชาอย่างเช่น อาจารย์มีรายวิชาอยู่แล้วนะครับต้องการที่จะเอานักศึกษาเข้ากลุ่มเรียนหรือสร้างกลุ่มเรียนให้กับนักศึกษาในรายวิชานั้นๆเพื่อแยกในการที่เราจะตรวจงาน ในการที่เราจะจัดการเรื่องของตัวรายวิชาทำอย่างไรดี ในกรณีที่เราสอนไปเยอะๆแล้วมีหลายกลุ่มในวิชาเดียวกัน ยกตัวอย่างนะครับหนึ่งรายวิชาผมขอเลือกวิชาสักหนึ่งรายวิชาขึ้นมา สิ่งแรกที่เราต้องทำในการที่เราจะ ทำการสร้างกลุ่มเรียนก็คือมาที่เมนูเรื่องของการจัดการระบบ มาส่วนของการสมาชิก เลือกที่กลุ่ม จะได้เมนูเรื่องของการสร้างกลุ่มเรียน ให้เลือกที่หัวข้อ Create Group ในส่วนของการ Create Group Group Name คือชื่อกลุ่มหรือชื่อ กลุ่มที่อาจารย์จะสร้างเพื่อนักศึกษาแยกเพื่อเราต้องการจะแยกนักศึกษาออกเป็นกลุ่มเรียน ตัวอย่างเช่นในวิชานี้ผมมีนักศึกษาอยู่สองกลุ่มก็คือนิเทศกับดนตรี ผมอาจจะตั้งเป็นชื่อรหัสกลุ่มก็ได้บางครั้งชื่อรหัสกลุ่มอาจจะยาวไป ผมก็ตั้งเป็น นิเทศ ศูนย์หนึ่ง รหัสกลุ่มอาจจะใส่เป็น ศูนย์หนึ่ง อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือไม่ใส่ก็ได้ ตัวอย่างนะครับผมใส่ให้ดูเฉยๆ บันทึก กลุ่มที่สอง ผมก็เลือก สร้างอีกหนึ่งกลุ่ม ดนตรี ผมใส่รหัสกลุ่มเป็นศูนย์สอง รหัสกลุ่มผมไม่ใส่นะครับเอาแบบง่ายๆก่อน ในกรณีที่สร้างกลุ่มแล้วถ้าอาจารย์ต้องการจะแก้ไขสามารถคลิกที่ชื่อกลุ่มแล้วมาที่ edit group ได้ครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อกลุ่ม ถ้าไม่ต้องการก็บันทึกกลับไป ต่อมาการนำนักศึกษาเข้ากลุ่มเรียนทำอย่างไร ให้คลิกที่ชื่อกลุ่มก่อนนะครับว่าอาจารย์จะเลือกกลุ่มไหน ตัวอย่างเช่นกลุ่มดนตรี จากนั้นมาดูที่หัวข้อของ Member ครับคลิกที่ Add จะปรากฏนักศึกษาที่เข้าเรียนรายวิชาเราขณะนี้นักศึกษาที่เรียนเนี่ยยังไม่ถูกแยกกลุ่ม นะครับ ผมทำการเอานักศึกษาเข้ากลุ่มเรียนก็คือคลิกที่ชื่อนักศึกษาครับแล้วคลิกที่เพิ่ม นะครับคลิกที่เพิ่มครับ อาจารย์สามารถดูใบรายชื่อนักศึกษาว่านักศึกษานั้นอยู่กลุ่มอะไรแล้วเราก็จับเข้ากลุ่มก็ได้นะครับ สมมติผมเพิ่มหนึ่งกลุ่มเสร็จแล้วผมก็คลิกที่ back to group กลับมาที่กลุ่มที่สอง ที่ผมเลือกนิเทศนะครับคลิกที่ add and remove user จะเพิ่มนักศึกษาเข้ากลุ่มเรียน ผมขอเลือก ให้ดูเป็นตัวอย่างกันนะครับ กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วผมก็ คลิกเพิ่ม มีนักศึกษานะครับ จะบอกว่ามีทั้งหมดอยู่กี่คนในกลุ่มเรียนนั้นๆ จากนั้นผมจะคลิก back to group นะครับ กลับมา เราก็จะเห็นว่ากลุ่มดนตรีมี สาม คน กลุ่มนิเทศมี สิบสี่ คน คราวนี้ผมจะกลับไปที่รายวิชานะครับ ผมคลิกเมนูด้านบนนะครับ หรือด้านข้างก็ได้ ผมเลือกด้านบน คลิกที่เริ่มแก้ไข นะครับ จะมีเมนูนะครับที่เมนูของของระบบเราเนี่ยจะเห็นว่าจะมีสัญลักษณ์ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือรูปคนนะครับ ตรงนี้ ความหมายของรูปคนตรงนี้นะครับ ผมให้ดูตรงนี้ละกัน อ่าถ้าเป็นสองคนเนี่ยถ้าเป็นรูปคนสองคนเนี่ยนะครับ มันจะบอกว่า กลุ่มแบบแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ ศึกษาข้ามกลุ่มเรียนไม่ได้ นะครับ ถ้าเราคลิกอีกทีนึง อ่ามันจะมีสองโหมดอ่าสามโหมดด้วยกัน นะครับ เป็นโหมดที่แบบ แยกกลุ่มชัดเจนนะครับกลุ่มแบบข้ามกลุ่มได้นะครับ แล้วก็แบบเรียนรวมนะครับ จะเป็นรูปคนคนเดียว นะครับ การเซตตรงนี้จะดีอย่างไร นะครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อผมเลือกนะครับ ในส่วน ตัวอย่างเช่น ส่งงานแบบกลุ่มนะครับ ผมสร้างขึ้นมาก่อน ผมสร้างแบบทดสอบขึ้นมาสักหนึ่งแบบทดสอบ แบบทดสอบ การ ส่งงานใน ชั่วโมงเรียนตัวอย่างนะครับผมก็ยังไม่กำหนดอะไร บันทึกก่อน กลับมาที่หัวข้อของ รายวิชาครับ จะเห็นว่ามันมีแบบหนึ่ง เรียนแบบรวมกันใช่ไหมครับผมคลิก แยกกันอย่างชัดเจนนะครับ เวลาที่นักศึกษาส่งงานเนี่ยอาจารย์สามารถดูตรงนี้ได้ครับ จะเห็นว่า จะมีกลุ่ม ซึ่งจะเป็นการแบ่งกลุ่มเวลาที่นักศึกษาส่งงานแล้วอาจารย์สามารถที่จะดูได้เป็นกลุ่มๆได้ตรงนี้ได้ครับมันจะช่วยให้ อาจารย์สามารถที่จะดูนักศึกษาเป็นกลุ่มเรียนได้แล้วก็จะส่งผลในเรื่องของการดู ตัวที่เป็นการแยกคลาสแยกการเรียนของตัว log file ได้ครับที่จะเป็นเป็นกลุ่มได้ในการเรียนนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของการจัดกลุ่มเรียนนะครับเดี๋ยวส่วน ที่เป็นการจัดลึกๆจะทำอีกหนึ่ง part นะครับผม